สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่เกาะติดแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลสถาปนาอาคาร72 ปีพระเทพยานมหามุนีสร้างศูนย์รวมใจของพี่น้องนักสร้างบารมีและผู้รักในการประพฤติธรรมประจำภาคพื้นอเมริกาและแคนาดาร่วมกันนะครับเรายังคงพาทุกท่านนะครับสัญจรไปใน 19 วัดเพื่อยังความสว่างให้เกิดขึ้นในจิตใจและมีส่วนร่วมในบุญกุศลโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิหารทานที่จะได้ร่วมกันสร้างอาคารอัศจรรย์ให้สำเร็จด้วยความอัศจรรย์และโดยบุคคลอัศจรรย์เช่นทุกท่านวันนี้ทางรายการมีโอวาทอันทรงคุณค่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนีมาทุกท่านได้ทบทวนแล้วก็ได้ติดตามกันครับ
และในมงคลการจักรวาลนี้โอ้โห ในอาเด็ดสุดยอดเลยนะ เป็นครูไม่ใหญ่เมตตามอบแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพล จำนวน2 ดวง <laughs> คือดวงหนึ่งคือดวง <laughs> พ่อนิมิต เพื่อประดิษฐานเป็นประธานณแกนกลางฐานราก ของอาคาร72 ปีพระธาตุยานมหามุนี อ๋อไว้ตรงฐานล่างเนาะ
แวดล้อมด้วยแก้วรัตนขุนพลของลูกๆครับหลวงพ่อครับ
และดวงลูก อ๋อเมื่อกี้ดวงพ่อนิมิต นี่ดวงลูกเนาะ ลูกนิมิตนะส่วนพิเศษที่เกิด มากลมตามธรรมชาติ ใช่จ้ะ เขาเอามาถวายคุณพ่อใหญ่มันกลมมาตั้งแต่เกิดเลย แต่ก็มาขัดผิวหน่อย ขัดผิวให้มันสวย ที่จะมอบให้เจ้าของบุญประธานใหญ่สถาปนาการ72 ปีสืบไปครับ นี่จ้า สาธุจ้า แล้วก็มีแก้วรัตนขุนพลดวงแก้วขนาด4 เซน ของผู้มีบุญซึ่งจะร่วมประดิษฐานที่แกนกลางฐานรากอาคาร นี่ สาธุจ้า มีกี่ดวงจ้ะเนี่ย รัตนขุนพลเนี่ย
หนึ่งไม่มีสองครับ 1,111 ดวงครับหลวงพ่อครับ
โอ้มีจำกัดเนาะ อ๋อจะมอบให้กับผู้มีบุญที่จะร่วมประดิษฐานที่แกนกลาง
มอบให้กับผู้มีบุญที่รับเป็นประธานกฐินพระราชภาวนาจารย์ประจำปี 2559 ครับ ซึ่งตั้งเป้าหมายไว้ที่ 1,111 กองครับหลวงพ่อครับ
อ๋อ อืมคืนนี้ก็หมดแล้วนะที่อเมริกาน่ะ อ๋อเป็นกฐินของคุณครูไม่เล็กเหรอ
ใช่ครับ
ที่จะทอดปีหน้าใช่ไหมจ๊ะ
ปีนี้ท่านก็เมตตาเป็นปฐมฤกษ์ครับ เลยได้มา 128 กองแล้วครับ ดวงแล้วครับหลวงพ่อครับ ก็จะทอดต่อในปีหน้าครับพระเดชหลวงพ่อครับ
อ๋อ ก็ให้มันเสร็จหมดคืนนี้เลยสิจ๊ะ แก้วรัตนขุนพลนะ แล้วจะติดต่อใครจ๊ะเนี่ย
ติดต่ออาร์ตก่อนละกันครับหลวงพ่อครับ
<laughs> ใครรู้จักในอาร์ตก็ติดต่อกันในอาร์ตนะ ถ้าสร้างที่โน่นก็ต้องโน่นน่ะ ผู้มีบุญท้องถิ่นน่ะ รัตนขุนพลทั้งหลายนะที่อยู่ที่ภาคพื้นนะ อเมริกานะ เอาไปคนละดวงนะลูกนะ นี่ จงรวย จงรวย จงรวยสวนกระแสเยอะนะลูกนะ แล้วก็มารับแก้วรัตนขุนพลไป เอากลับบ้านแล้วเอาไปประดิษฐานจ้ะ
เบื้องต้นให้นำกลับบ้านไปเป็นนิมิตปฏิบัติธรรมไปดูดซับก่อนครับ แล้วถึงเวลาเหมาะสมจะนำมาประดิษฐานเคียงคู่แก้วของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
อ๋อ มอบเพื่อให้ไป เป็นนิมิต ในการเข้าถึงสันติสุขภายใน อ๋อเข้าถึงพระธรรมกายในตัวเนาะ แล้วก็ไปดูสายสมบัติมาเยอะๆแล้วพอถึง วันที่กำหนดไว้จะทอดกฐินปีหน้าใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ก็นำกลับมาอีกทีหนึ่ง ถูกต้องไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
โอ้มันก็ง่ายนะแล้วปีหน้าจะทอดกฐินเมื่อไหร่เนี่ย
ประมาณเดือนพฤศจิกาครับผม
อ๋อพฤศจิกาเนาะ <laughs> อีกไม่กี่เดือนก็ถึงแล้วนี่นะ <laughs> ให้รีบมารับด่วนเลยนะแก้วรัตนขุนพลมีจำกัดนะจ๊ะ ผู้มีบุญที่รักทั้งหลายที่อยู่ที่ภาคพื้นน่ะ คือถ้าสร้างที่ภาคพื้นเนี่ยมันจะปลื้มปิติมากเลยนี่เนาะ โอ้นี่ ภาคพื้นเนาะ
อาคารอัศจรรย์ที่จะสำเร็จโดยความอัศจรรย์และบุคคลอัศจรรย์นั้น ถือเป็นเวทีในการสั่งสมบุญกุศลนะครับ เป็นอู่แห่งทะเลบุญที่กว้างใหญ่ไพศาล แล้วแต่ท่านใดจะมาออกแบบชีวิต หรือตักตวงบุญกุศลให้เต็มที่เต็มกำลังอย่างไร เพราะเราทำน้อมถวายแด่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่บุญกุศลนั้นเกิดขึ้นที่เราทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมิใช่เฉพาะการถวายอามิสบูชา แต่เป็นการปฏิบัติบูชา น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในการร่วมเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะครับ แก้วยังคงสัญจรต่อเนื่องไปนะครับให้ครบทั้ง 19 วัด จะได้จุดความสว่างให้เกิดขึ้นในทุกกิโลเมตร ในทุกการอัญเชิญและการจัดงานทุกแห่ง และวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2559 ที่จะถึงนี้ จะเป็นวันสุดสว่างนะครับ ที่จะได้อัญเชิญแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพล ประกอบพิธีประดิษฐานณแกนกลางฐานราก สถาปนาอาคาร 72 ปีพระเทพยานมหามุนี ให้เป็นสถานที่แห่งการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้กล่าวอนุโมทนาสาธุการพร้อมๆกัน ไปพร้อมเพรียงกันในวันนั้นนะครับ วันนี้ผมอาจทวิทยาและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ